ไอ้สารวัตรอย่าเพิ่งไป พยักหน้าแบบเนี้ย มึงเข้าใจกูใช่ไหม ช่วยกูด้วย
โทษว่ะ เพราะกูไม่รู้ว่ามึงให้กูจีบมึงแล้วอ่ะ กูเลยไม่ได้สนใจ
เพราะมึงเลยกูเลยโดนไอ้กรีนต้อเป็นชั่วโมงกว่ากูจะหนีมันออกมาได้
งั้นที่มึงให้กูจีบมึงเนี่ย จะให้กูทำไง
มึงนี่มันไม่รู้อะไรเลยนะก็เหมือนที่มึงจีบหญิงไงซื้อน้ำซื้อหนมดูแล take care แค่เนี้ย
กูเข้าใจแล้ว
อะไร ไม่อยู่ต่อหน้าไอ้กรีนเว้ย
ของดีมึงแดกไปเถอะมีคนซื้อมาให้กู
งั้นกูไม่เกรงใจแล้วนะ แฟนคลับมึงแม่ง ดูแล take care ดีชิบหาย
เอ้ยมึงชื่อไทน์ใช่ปะ ไอ้วัดไปไหนแล้ววะกูเห็นมันยืนคุยกับมึงแวบ
ไปทางนู้นแล้วมั้ง
ๆขอบใจ เอ้ยเออมึง แฟนคลับไอ้วัดแม่งซื้อไอติมมาฝากเพียบเลยเอาไปสักแท่งไหม
อ๋อไม่เป็นไรอะ เมื่อกี้มันเพิ่งให้ขนมกูของแฟนคลับแม่งอะ
บ้าเล่ามึงอย่ามามั่วเนี่ยกูเพิ่งซื้อกับมันเมื่อกี้หน้าตึกมั่วชิบหายกูไปแล้วเดี๋ยวไอติมละลาย
ห้ามกินขนม เดี๋ยวกินข้าวไม่ลงหรอก
มาทำไมเนี่ย
ก็มากินข้าวกับไทน์ไง เนี่ยยอมโดดงานออกบูธที่คณะนี่มาหาไทน์เลยนะ
มนุษย์สัตว์ออกบูธด้วยเหรอ
ใช่ เอ๊ะ เห็นว่าเขามีประมูลของมือสองจากดาวคณะยั่วๆบดๆเยอะๆตั้งหลายคนเลยนะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วนะ ไปได้นะ เดี๋ยวเราอยู่เป็นเพื่อนไทน์เอง
ไม่ต้องเลยกินถึงเพื่อนเรานะมันจะหื่นอะแต่มันก็ไม่เห็นสตรีดีกว่าเพื่อนหรอกเนอะ เฮ้ย
เอ้ย นี่ไทน์เขาทำข้าวกล่องมาให้ไทน์ด้วยสาทำมาให้ที่แบบตั้งใจที่สุดในโลกเลยนะรู้ไหม ดูสิ สวยมาก โอ้ my god ตกใจตัวเองทำได้อะไรขนาดนี้เนี่ย
ไอ้สารวัตรอย่าเพิ่งไป พยักหน้าแบบเนี้ย มึงเข้าใจกูใช่ไหม ช่วยกูด้วย ไอ้สารวัตรช่วยกูก่อน อย่าทิ้งกู
เดี๋ยวป้อนนะ มาเร็วมาเร็ว อ้าปากสิอา
กูซื้อมาให้ อันนี้กูขอนะ
เฮ้ยกูแดกไปแล้วนะ
แล้วไงวะ
นี่มึงจะเล่นใหญ่ไปไหนวะ ไอ้กีนแม่งคิดว่ามึงแกล้งจีบกู ไม่ได้จีบกันจริงๆอะ
ก็กูดูซีรีส์มาเขาจีบกันเงี้ยได้กูทำไง
แล้วมึงคิดว่าเราอยู่ในซีรีส์เรื่องไหนอะ
ไอตัววุ่นวาย คุณชายสุดหล่ออย่างกูไง
กูประชดเว้ย นี่มึงเล่นใหญ่ขนาดเนี้ย ถามจริง มึงไม่เคยจีบใครมาก่อนเลยใช่ปะ